ในโลกที่เทคโนโลยีและการเงินหลอมรวมกัน มีเพียงแพลตฟอร์มเดียวที่ยืนหยัดอยู่แถวหน้า มอบศักยภาพให้ผู้คนข้ามพรมแดน ข้ามวัฒนธรรม ข้ามยุคสมัย นับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง KVB ได้นิยามใหม่ ของการเข้าถึงตลาดการเงินโลก ด้วยการผสานเทคโนโลยี การวิเคราะห์ข้อมูลและนวัตกรรม เพื่อมอบประสบการณ์การเทรดที่ชาญฉลาดรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่พันธกิจของเราไปไกลกว่าแค่เรื่องการเทรด ที่ KVB เราเชื่อว่าเทคโนโลยีจะต้องรับใช้มนุษย์ เพื่อยกระดับชุมชนสนับสนุนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และสร้างโอกาสสำหรับคนรุ่นถัดไป ตั้งแต่เวทีฟินเทคระดับโลกไปจนถึงโครงการในระดับรากหญ้า KVB จะอยู่ที่นั่นเพื่อเชื่อมโยงผู้สร้างนวัตกรรม เสริมศักยภาพนักเทรดและการเชื่อมโยงข้ามทวีป KVB ที่ซึ่งเทคโนโลยีตลาดและผู้คนรวมเป็นหนึ่ง ร่วมกันกำหนดอนาคตของการเงินโลก KVB ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่าย